สวัสดีครับกันต์กันตถาวรนะครับ วันนี้ผมพามาดูเบื้องหลังครับในการถ่ายภาพนิ่งพรีเซนเตอร์ของผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของเรานี่ครับ Boom IC ครับ ถ้าสงสัยว่าพรีเซนเตอร์ของเราคือใคร อยากรู้ไปดูกันเลยครับ เป็นไงบ้างครับน้องพีพีวันนี้สนุกไหมฮะ
สนุกครับผม
เราถ่ายทำกันอย่างรวดเร็วมาก เพราะว่าจริงๆ แล้วเนี่ยตาม schedule คือหลังจากนี้ประมาณอีกถึง 2 ชั่วโมงถึงจะเสร็จเออแต่มืออาชีพมาก ฝากกับตัวแทนหน่อยได้ไหมครับ
ที่จริงอยากให้ทุกคนขายดีขายดีนะครับผมขอให้ยอดขายปัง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 กันเลยนะครับสำหรับ Boom IC นะครับ
ขอบคุณพีพีนะครับ
ขอบคุณครับผมพี่กันครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ฟูเคอร์ละลายฝาก Boom IC ด้วยนะครับ Boom IC เห็นปะล่ะ